สวัสดีครับพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับวันนี้เราอยู่ในเกมนะครับ เอโดะซอมบี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะนะครับซอมบี้นะครับฝูงคอมบี้ฝูงซอมบี้คลั่งนะครับในสมัยยุคเอโดะนะฮะเราลองดูนะครับ option เป็นยังไงบ้างโอเคเราจะปรับก่อนนะครับมาลุยเลยดีกว่ามาดูกันนะครับอ๋อนี่คือการโจมตีนะครับบอกท่านะครับโอ้ heavy attack นะครับการโจมตี อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง โอเคไปได้ไปอ๋อนี่ tutorial นะฮะตอนนี้เราอยู่ในป่าอ๋อนี่เราเป็นซามูไรนะครับโอ้โหซามูไรอย่างเท่เฮ้ยไปไหนอ่ะอ๋ออ๋อต้องกดอ๋อกดกินยาอันนั้นคือกดกินยาเอาแล้วไงต่อกด X คือจำนะครับอ๋อ you have run out โอเคกระโดดก่อน X คือจำมาเจอที่ปุ๊บอ๋อผีพระครับนี่เรียบร้อยเราเจอผีพระอ๋อซอมบี้ซอมบี้มาเห็นเราแล้วล็อกเป้าคือตัวนี้นะครับโอเคโจมตีคือ อาร์ หนึ่ง Attack คือตรงนี้ได้ดูหน้าของตัวละตัวเอกก่อนดูหน้าตัวละครเราก่อนโอ้มีแผลเต็มตัวเลยอืมได้เจ้าซอมบี้มามาแล้วครับซอมบี้รู้จะเป็นซอมบี้ชาวบ้านนะฮะเฮ้ยยังไม่ตายโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่ไม่ตุยอ่ะแหวะอะไรเหรอมันไม่ลดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเราทำอะไรเขาเราทำอะไรเดี๋ยวนะเขาเราทำอะไรนี่ไงล่ะมันไม่ตายทำไมมันไม่ตายเดี๋ยวมันบอกหนีนะครับโอเคโอ้มันจบตีเราแล้วมันจบตีเราแล้วทำไงอ่ะเอ้ยหลบก็ได้อันนี้กันเหรอลุงมันกันได้ไหมอ่ะกันไหมกันไหมอ้าวมันกัดเราโธ่ มันไม่ตายเราไปก็ได้ลดศูนย์ตรงมาเลยนะครับ กดอะไรอ่ะ อาร์ สอง to stock attack อ๋อ กด อาร์ สอง เพื่อ stock attack นะครับ Use maximum heavy อาร์ สอง ครั้ง นี่ใส่ again ครับ นี่ไง ได้แล้ว อ๋อ เก่งกำลังนะครับ โอ้โห ต้องใช้ stock attack มา ขอเจอตัวนี้เถอะ มันไม่ยอม มันไม่ยอมตุยใช่ไหม นี่ไงแล้ว อ๋อ ต้องใช้ stock attack นะครับ ฟันมันไม่ได้ ก็ต้องใช้การโจมตีที่แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอีก ไปได้ คุณซามูไร อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน recovery อ่าโอเค เข้าไปในประตูเพื่อเพิ่มพลังชีวิตนะครับ อันนี้คือห้องแห่งการพักนะครับ อ๋อ แล้วก็เข้าไปสู่อีกมิติหนึ่งนะครับ เอาไปได้เลย อันนี้คือโทริเกตนะครับ เป็นประตูปริศนานะครับ ซึ่งนำคุณไปสู่หนทางที่คุณจะต้องเผชิญในอนาคตนะครับ โดยกดสามเหลี่ยมเข้าไปอ่ะแล้วไปได้เลย ส่วนไอตัวสีเหลืองๆนะครับ เป็นประตูที่ใช้ในการอะไรเนี่ย ชุบชีวิตนะครับ เพิ่มพลังกายให้เรานะฮะ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับโทริเกตทั่วๆไป สีจะแตกต่างกันนะครับ อ๋อ ถ้าเป็นสีเหลืองก็จะเป็นหมายถึงอาหารนะ สีแดงอาจจะหมายถึงพวกเอ่อ พวกเครื่องรางต่างๆ หรือไอเทมสีฟ้าจะเป็นพวกไอเทมสีเขียวจะเป็นพวกพลังนะครับ เกี่ยวกับเอ่อพวกท่าไม้ตายต่างๆนะ ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่นะครับ สีขาว สีขาวมีสีขาวด้วย จะเป็นตัวที่เราสามารถจะกลับไปสู่บ้านของเราได้นะครับ โอเค ต้องใช้อย่างดี อ๋อ ประตูตรงนี้นะฮะ แต่ละสีไม่เหมือนกัน แต่ตรงนี้มีสีเดียว อันนี้คือ Recovery ใช่ไหม ลองจับดู Choose นะครับ Suspend Game Go on เรา go on ดูนะฮะ ไปเรื่อยๆ อันนี้คือการได้อะไรอ่ะ ได้ของนะเอากดดูสิ ปั๊บ โอ้โห เอาสิ เอาใส่เอาเลย ยังไงอ่ะ อัปเกรดจ้า Attack อ่า อัปเกรดแล้วครับ Confirm อันนี้คือ แอล หนึ่ง บวกสี่เหลี่ยมนะครับ Hyper Slash นะครับ โอ้โห นี่คือการกด จะมีท่าไม้ตายต่างๆเกิดขึ้นนะครับ so เอาแล้วเราจะกดยังไงอ่ะ อ๋อ ตอนนี้นะครับ เราก็ว่ากด Hyper Slash สองอัน อ่ะ อ่ะอ่ะเอาอะไรวะ <laughs> เดี๋ยว มันจะมี Hyper Slash แล้ว Acquire อ่ะ อัปเกรด yes yes Hyper Slash ที่สองนะครับ ท่าไม้ตายที่สาม Acquire ได้ไหมฮะ เป็น Hyper Slash เหมือนกันเหรอ ไม่เอาดีกว่า เราออกนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ เอาไม่เป็นไรช่างมันนะฮะ เดี๋ยวกด Hyper Slash เอาจะไปกดไม่ได้ล่ะ เฮ้ย เจอซอมบี้ที่มี นี่งั้นหรอโอ้ลบนะครับ ไอ้ซอมบี้บ้านี่ นั่นนี่ไงหนึ่งตัวแล้วครับพลังจิ้ม นี่ไงเรา โอ้โหตัวนี้มันมี มันมีหมอกสีเขียวซอมบี้เน่านะฮะ โอ้ยไม่โดนโอ้โห จะจะไปแล้วไอ้ แย่ละแย่ละแย่ละ นี่เอ้ย ลบครับโอ้โหโดนโจมตีที่สองนะครับโอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ลุกขึ้นมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม โอ้แลกชีวิตกันไม่ไหวครับ ไม่ไหวเลย อะไรจะอึดตอนนี้ โอ้ไม่โดนเลย กด แอล หนึ่ง นี่แล้ว Hyper Slash นะครับไปแล้ว โอ้โห อ้าวหิว หิวนะครับ หิวแล้วหิวแล้ว โอเคเข้าไป นะครับตอนนี้เราเข้ามาสู่ Room Forest อีกแล้วนะครับพักผ่อนปั๊บ ตรงนี้นะ ลองจับดูนะครับ อ่ะลอง suspend ดูนะครับ โอเคออกจากติวเตอร์แล้วนะฮะ แล้วออกจากติวเตอร์เนี่ยจะเป็นยังไงลองดู อ้าวมันยังให้เราเข้ามาอีก เดี๋ยวนะแล้วใช่เราทำไงออก ออกนะครับเราจะออกยังไง ปึ๊บ เดี๋ยวก่อนก่อนที่ออกนะครับเดี๋ยวเราลุยก่อนแล้วกันนะครับ เรียบร้อยดาบเดียวนะครับใช้ท่าไม้ตายละ เฮ้ยเฮ้ยยังใช้ไม่ได้ <laughs> ใช้ไม่ได้นะครับ นี่ไงล่ะซามูไรนะครับ ลุยเลย มา นั่นไงแหละไซส์เกนนี่ ฟันได้สองทีนะครับ มา เริ่มคล่องแล้ว ไอ้ย <laughs> โดนโจมตี ขนาดเริ่มคล่องแล้วนะเนี่ย เรียบร้อย มันไม่ให้เราผ่านนะครับ มันถ้าเราต้องผ่านไอ้โหมดของการฝึกซ้อม tutorial ตรงนี้ก่อน เอาละ เราจะติวเตอร์ให้ผ่านนะครับ ได้ ไปให้ผ่านก่อน เราจึงจะเลือกตัวละครใหม่ได้นะฮะ อืม ได้ เอาเงินใช่ไหม เอาเงินใช่ไหม ได้ Hyper Slash นะครับ Acquire เราจะเอา Hyper Slash อัปเกรดไปเลย yes Secret Art Manual นี่คืออะไรอะ Acquire ได้ Hyper Slash อย่างเดียวเหรอ อ่ะ Hyper Slash เดียวก็ได้อ่ะ นี่ Hyper Slash นะครับ มีนอกจากจะได้นี่เราได้เงินอีก เอ้า เอาให้หมดเลย เอ้ย เหมือน เหมือนมีศัตรูอยู่ใกล้ๆเรา Critical Rate เรียบร้อยครับ หนีครับ นี่ อยู่ๆก็มานะครับ ได้ นั่น ไม่ โอ้ ไม่โดนเหรอ มาเซ่ นี่ไงเล่า ฟันทีเดียวนะครับ แต่พลังเราต้องรอก่อนครับ รอก่อน รอมันฟื้นก่อน รอมันฟื้นก่อน มันอื้อก่อนเลยครับ อื้อ นี่เรา เรียบร้อยอีกดึกนะครับ ตุยไหม มา นี่ไงล่ะ เจอจิ้ม เจอจิ้ม เรียบร้อย ไปดีกว่านะครับ นี่ยังไม่ได้เล่นเกมตัวจริงเลยครับ นี่แค่เป็นลักษณะของการฝึกซ้อมใช่ไหมนะครับ เขาจะซ้อมเราไปสอนเราไปเรื่อยๆ อันนี้อะไรอ่ะ ครึ่งล่างเหรอ เอานี้ก่อนแล้วกัน ไหนๆแล้วนะครับ เราก็ โอ้ เราก็จะฝึกไอ้ตรง Hyper Slash เนี่ยแหละฮะ ให้เก่งที่สุด อ่ะไม่ได้ ทำไมอ่ะ พี่เราหยิบแล้วนี่นะ นี่คือชามนะครับ เราเวลาใช้ทำยังไงวะ โอ้ ชาม ยูสถึงสิบชาม เก็บได้ถึงสิบครั้งนะฮะ โอเค โอเค นี่ เก็บไว้ก่อน อ๋อ นี่เหรอ กดงี้เหรอ แล้วไงต่ออ่ะ อ๋อ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน อ่ะ ไป เอ้า เดี๋ยว เขาบอกให้เรากด อ้าวโยนทิ้ง โยนทิ้งเหรอ ไปทางไหนอะ กด Open Menu แล้วกด อ๋อ Equip ก่อน ได้ได้ โอเค เก็บไปก่อน อะไรอะ เฮ้ย ใช้ไม่ได้ เฮ้ย <laughs> มั่วซั่วไปหมดเลยครับตอนนี้ เอาไปอะไร อ่า ให้เราไปแล้วนะครับ แม่เราไม่ยอมทำนี่ไม่ยอมเปิดประตูให้เรา ทำไมเราวิ่งช้าลงออกมา มา อุ้ยพลังเพิ่มขึ้นอ่ะ เห็นไหมครับ แถบสีเขียวข้างบน ค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย ลุยต่อ นี่เราเจอแต่ซอมบี้กีนะเนี่ยยังไม่เจอแบบซอมบี้ตัวเก่งๆนะครับ โอ้มีการโยนด้วยนะครับ เขาบอกว่าเราสามารถโยนไอ้ตรงนี้ไปทำลายศัตรูได้นะครับ โดยกดขึ้นหรือ อาร์ สอง โอเค ได้ลองดูนะครับ อืม จริงดิ โอเค เก็บก่อนเลยนะครับ จริงเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ ปึ๊บ โอ้ เฮ้ย อาวุธว่ะ เก็บก่อน นี่ โยน โยน เอาเก็บยังเนี่ย pick up โอเค เก็บไปเยอะเลย หมดยัง อย่างกับมีด มันคือมีด เดี๋ยวนะ
美味でござるな。
อ๋อ เฮ้ย นี่นะครับ เรามีมีดแล้วนะครับ ไป ประตูนี้ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ ข้างหน้านู่น ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่อีก ไปทางไหนอะ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ เอ๊ะ ไปอะ อ๋อ อยู่ตรงโน้น โถเอ้ย เราก็ซื่อบื้อนะครับ อ๋อ นั่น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  นั่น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  ไม่โดน นี่ไม่โดน หน่อยเนี่ย อ๋อ นี่ล็อกเป้ากันเซ่ เออ นั่น เดี๋ยว เดี๋ยวมาเก็บมีดกันนะครับ เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ เอามาเยอะๆ ไป ตอนนี้เราอยู่ที่มีดนะครับ ล็อกเป้า ล็อกเป้า เดี๋ยวก่อน อ๋อ เราปา จัดไป นั่นนะฮะ เรียบร้อย ประตูเปิดแล้ว ดี จริงๆด้วย โถ ให้เรามาฝึกปานะครับ ฉากต่อไป จะสอนอะไรเราอีก go on ไปเรื่อยๆ ต่อไปนะครับ อะไรอ่ะ น้ำเต่านะครับ น้ำเต้าทรีนัทนะครับ เป็นของมีค่านะ อ๋อ จะใช้ในเวลาที่เราจะ recovery นะครับ ทั้งพลังกายพลังใจทั้งหลายนะฮะ เพิ่มพลังให้กับตัวเองนะครับ โอเค ชีวิตเกินร้อยไป แล้วก็ข้าวปั้น ไม่ต้องบอกแล้วข้าวปั้น กินแน่นอน เอากินสิ เออ
美味でござるな。
โอ้โห อร่อย นี่ ไป แก้หิวนะครับ ไปได้เลย สอนอะไรเราอีก ไป อยากลุยเลยนะครับ แต่มันยังไม่ให้ลุย เฮ้ย อะไรอ่ะ เครื่องอะไรอีกเนี่ย พิวยานะครับ โอ้ เป็นยาเหรอ เอามา เอา เอามาก่อน เอามาก่อน เอามาก่อน
美味でござるな。
อุ้ย attack power เพิ่ม อ๋อ อิ่มอร่อย ไป กินยาเพิ่มพลังนะครับ อย่าโดบ โอ้โห มาเรื่อยๆ คุณครับ ผมกำลังจะเล่นเกมแล้วครับ เลิกสอนได้แล้วครับ มันยังสอนแล้วอยู่นะฮะ อ่ะ สอนให้พอ สอนให้จบ โอ้โห อะไร เอาละ เอา เอาให้หมด อีกให้หมดนะครับ นี่คือ นะครับ อ่า เรียบร้อย เสร็จปุ๊บเรานี่เลยครับ อะไรนะ upper slash มีพลังใหม่เหรอ เอาสิครับ นี่ อ๋อ upward นะครับ upward slash นะฮะ เราต้องใช้ เฮ้ย คาตาน่าสปิริต โอ้โห เวทมนต์พลัง นี่ คาตาน่าสปิริต แล้วก็มี ริส อะไรวะ cross slash hyper slash รีสปิด คืออะไรวะ เดี๋ยวก่อน increase money เฮ้ย ไม่เอา เดี๋ยวนี่นี่เอา cross slash ดีกว่านะครับ ฟันกากบาทครับ ดาบกากบาท เอาแล้ว วุ่นวายแล้วครับตอนนี้เรา จากนั้นเราก็จะเอาพวกพลัง hyper slash มาใส่ อัพ ได้ไหม อ้าว เวรกรรม ไม่ได้ เฮ้ย กลับยังไงเนี่ย upward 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 slash ก่อน upward slash ก่อน เดี๋ยวนะ อ่า อ่า ได้ละ upward slash เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว lead speed เอา lead speed มาใส่ตรงนี้ได้ไหม เอ้า ไม่ได้ เอา เอา ลุยครับ มั่วไปหมดแล้วชีวิต ไม่เป็นไรครับ เอา อย่างน้อยเราก็รู้นะฮะ นี่ abnormal status ก็จะถูก นี่ครับ ฮะ กินแล้วเมานะครับ จริงเหรอ เฮ้ย จริงเด้ โอ้ ถ้าไม่กินอ่ะ แต่พลัง Attack Power เพิ่มอีกสามสิบเอา โอ้โห เมาไม้จนล่วงเลย โอ้เมาไม้จนล่วงแล้วชีวิต เอา ไปเลยได้ไหมเนี่ยเมาเกินโอ้ <laughs> ชิวเท ไม่น่าเมาเลยเออ โอ้ ไปสู้ศัตรูตอนเนี้ยมีตุย มีตุยบอกแล้วมีตุยอ้วกแล้วครับโอ้โห ดูนะเอามาเอาให้มันเมา เมาให้ตุย <laughs> บอกเลยครับ เอา เมียหมอยกินให้หมด กินให้หมด กินให้หมดนี่ถึงกันอ้วกแตกอ้วกแตกเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวจะเป็นยังไง โอ้ โอ้ นี่โอ้ โหดูอ้วกเป็นน้ำ อันนี้ไม่สามารถจะกินได้แล้วนะครับกินไม่ได้เราก็ไปก็ได้เอา โอ้สภาพตัวเองแย่มากนะครับเมาจน นี่ยังเมาอยู่เลยเนี่ย แก้ก่อนจะแก้สภาพเมายังไงดูครับเดินไปอ้วกไปเดินไปอ้วกไป อ้วกอ้วกอ้วกไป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  ลุยต่อนะครับ นี่นะครับซามูไรยุคเอโดะนะครับ ไอ้ยะเจอศัตรู มา เดินไปอ้วกไปนะครับตอนนี้ เออ มา แก รู้จักฉันไหม ดีไปอย่าเอาชุบโถมีไฟอย่างเดียว โถได้แค่ไฟนะครับนึกว่าอะไรมา ลองพังข้างบนบ้าง นี่ไงไปไงล่ะ บอกแล้ว นะเอออ้วกนะครับเดินไป เอาหิว หิวเขาเป็นด้วยเหรอ กด แอล หนึ่ง นะครับ อ๋อในการโจมตีนะครับ Defense Enemy Attack ได้ มา นี่กันล่ะฟันขานะครับโอ้อ้วกแตกอ้วกแตน เอ้านี่เรียบร้อยไป เหลือพลังอะไรบ้าง มันยังไม่ขึ้น นี่ ไป เออ โอ้ได้ยินเสียงแล้วเนินนั่น โอ้ดีโอ้ นี่ไงเรา โหยหวนด้วยโหยหวนด้วยมาตรงไหน ตรงนี้นะครับไป ซามูไร สู้ไปอ้วกไป มา เอาละ เหม็นนะเหม็นทั้งป่าเลยครับตอนนี้อ่าฮะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เขาบอกให้เราทำไมอ่ะเมื่อกี้ บบบบบบวิ่งหนีนะครับโอ้เราวิ่งหนี โอ้มาแล้วมาแล้ว วิ่งสิวิ่ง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 เอ้ยโอ้โหมันกัดเรา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าทำฉันไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา อย่าทำเรา กลัวแล้วโอ้มันกัดเราโอ้หิวก็หิว โอ้มันกัดเราไม่เอาอย่าทำฉัน ไม่เอา โอ้โหมันลุมเราอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ แหววเหรอสู้ไปอ้วกไป โอ้โดนกัดอีกแล้ว โอ้ย โอ้เรียบร้อยนะครับ บอกแล้วสู้ไปอ้วกไป เออ <laughs> เอาอะไรเนี่ย meditation acquire meditation ได้ไหม เอาเวน ทำการไปนั่งสมาธิไปแล้วนะฮะ อ๋อมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะเอาเอายังมาอีกเหรอ อู้โอ้โหมาเรื่อยๆเอ้า เราต้องวิ่งหนีนะครับ ต้องหนีหนี ตุยครับโอ้โห โอ้โห อ๋อเมื่อกี้เขาบอกนะครับผลผลประกอบการของเรานะครับ
時は嘉永六年ろくがつのみっか、西洋の暦ではせんはっぴゃくごじゅうさんねんしちがつようかのこと。
อ้าว มาเริ่มเล่นเกมแล้วครับ โอ้โหมันมีประวัติศาสตร์อยู่นะครับ
ところは相州浦和の沖合に真っ黒で奇怪なる巨大外国船が突如として姿を現します。
ตั้งแต่ปีหนึ่งแปดห้าสามเฉยเนี่ย มีเรือนะครับกดไฟนะครับ สีดำนะครับมาในยามค่ำคืนปรากฏที่อ่าวนะครับ
黒煙もうもうと吹き上げたるそのいでたちに、
ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
物見遊山気分で駆けつけた江戸っ子たちは肝を潰し、こら黒船だ黒船だと騒ぎ立てるありさま。
ประชาชนของเอโดะนะครับในตอนนั้นนะครับ มองกันเห็นควันไฟออกมานะครับ ที่เกิดจากเรือลำนั้นนะครับ ตกใจกันละสิ
ところが久里浜の浜辺から丘へと上がり、
เขาบอกว่าลูกเรือที่ออกมานะครับ
やがて横浜村へ達した黒船の乗組は、
ไปยังไออ่าวเนี่ยคุโรฮาม่านะครับ
揃いも揃って動く屍。
กลับกลายเป็น undead อ้าว
それも人を襲って食らい歩く猛者、すなわちゾンビの群れ。
เป็นซอมบี้นะครับ สัตว์ประหลาดนะครับ ซึ่งต้องกินเนื้อสดๆนะครับ
そして彼らに食らわれた者までが
ได้แพร่กระจายไปยังทั่วเอโดะ
ゾンビになるとはこれや否や。
ออกมาจากเรือบนไฟอันนั้นลำนั้นนะครับ
てんやわんやの大騒ぎは瞬くうちに大江戸八百八町にごうごうと広がっていくのでございます。
โอ้ย ซอมบี้มาจากเรือ แพร่กระจายเชื้อโรค
さてそのものの無明城屋がゾンビに襲われたる者を救い出さんと
มาแล้ว โมโมโจย่านะครับ ก็ได้ใช้นะครับ
横浜村へ向かったのはこの知らせを聞いてすぐのこと。
ช่วยเหลือออกมาช่วยเหลือซามูไรนะฮะมาช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ
ところが皆様方もご存知の通り、雲下のごとく寄せては返す波のように、次から次へと現れるゾンビの群れの返り討ちに遭い、
แล้วเขาบอกว่านะไอ้พวกซอมบี้ก็หายไปนะครับเมื่อเจอแสงแดดนะครับในตอนกลางวัน
無明は横浜村へたどり着くこともかなわぬうちに、落命の浮き目に。
แต่ตอนกลางคืนมันก็จะออกมากัน โอ้ ซอมบี้กลัวแสงนะครับ ตึ้ง อืม โอ้โห มีน้ำตกด้วย อย่างเจ๋งนะครับ นี่คือหมู่บ้านนะครับ รับนะครับ กลางป่า เป็นยังไงบ้างคุณ เช้านี้คุณจะออกจากหมู่บ้านแล้วใช่ไหม โยโกฮาม่าวิลเลจนะครับ เพราะว่าฉันเห็นคุณแต่นอนอยู่ <laughs> ต้นต้นไม้นะครับ นอนนอนตุยอยู่นะครับ ยังไม่ตุยยังไม่ตุย ไม่รู้ว่านะครับ คุณไปทำอะไรอยู่ที่นั่นนะ แต่ว่าขออยากให้คุณแต่หยุด สิ่งที่คุณกำลังกระทำก่อนละกันนะครับ มาละ นี่ คิคุคุคุวิลเลจนะฮะ ไป ซูโม่ นี่ไรเดนนะครับ เราสามารถเลือกตัวซูโม่ได้ด้วยนะครับ โอ้ท่าของไซเดน ซูโม่ อือหือ เราจะเลือกยังไงอ่ะ กดอะไรเปลี่ยนอ่ะ นินจา โหเป็นเงานะครับ เขาบอกว่า กดอะไรเนี่ย สองจุดเก้านะครับเราจะเลือกโชว์ใช้ยังไง อืม โอ้นี่คือผู้คนในเมืองนะฮะ แลกเงินได้ด้วย โอ้โห มีการถอนเงินที่เหมือนธนาคารนะครับ เรามีเงินเท่าไหร่เราก็ถอนได้ แต่ยังไม่เอานะ โอเค come back again นี่อะไรอะ โดโจ อ๋อนี่คือโดโจ โดโจนะครับ donate money อ๋อ จะเพิ่มพลังนะครับ โอ้โห เงินยังไม่มีเลย ยัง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 เดี๋ยวมีเงินจะมาช่วยนะจ๊ะ ได้ นี่คือ ซอมบี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว นี่คืออะไร เบนโตะ ร้านอาหารเหรอ มีข้าวปั้นนะฮะ โอเค สองร้อย ข้าวปั้น water เก็บเงินไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาใหม่นะจ๊ะ นี่นกพิราบนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อันนั้นคือ อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ปุ๊บ Incident มีไหม Hit โอ้ยอ่ะ ไม่มีอะไรสักอย่างนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้ามาอีกที น้ำตกอย่างสวยนะครับ นี่เออซูโม่จะซูโม่แล้วซูโม่นินจา ลองเปลี่ยนเป็นนินจาดูสิ เชงเชง นี่ เป็นนินจานะครับ การคล่องตัวจะไวมากนี่วิ่งเฮ้ยวิ่งเร็วว่ะ อย่างเท่ เฮ้ย นี่คืออะไรวะ <laughs> เดี๋ยวไปดูนะครับ อ๋อสงสัยต้องทำภารกิจหรืออะไรได้ซะก่อนนะครับถึงจะได้ตรงนี้นะโอ้โหนี่เป็นนินจาละเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นซูโม่ดูนะครับ ซูโม่อยู่ไหนพี่พี่โม่ พี่โม่ยืนตรงไหนเอาตรงนู้นนะครับ <laughs> ซูโม่ใส่เอี้ยมลุยนะครับเลย ไปแล้วนี่โอ้โห เอาจริงดิเอาจริงกับเขาดิดูวิ่งดิ ดูเขาเดินดิโอ้โห เอามา โอ้นี่คือซูโอ้โหเดี๋ยวหน้าตาเกงขามาก ซูโม่ใส่กางเกงในนะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่อุจจาตานะฮะตอนนี้เดี๋ยว <laughs> เดินได้โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างก็ซิล่านะครับเขาจะทำต้นไม้พังได้ไหมไม่ได้นะครับโอเค เดี๋ยวก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วดูคลิปหน้านะครับเราจะมาเริ่มเล่นเกมกันนะครับดูซิว่าเราจะใช้ไอ้ตัวซูโม่ตัวนักซามูไรและตัวนินจาในการปราบซอมบี้ทั้งเมืองเอโดะได้หรือเปล่านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ